ครับผมอันนี้ก็เป็นแคร่ไม้ไผ่เนาะ แคร่ไม้ไผ่นี้ส่วนมากก็จะทำกันอยู่ที่ไซส์ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ความความกว้างของของแคร่ไม้ไผ่นี้นะครับส่วนมากก็อยู่ที่ประมาณจากนี่ถึงนี่อยู่ที่ประมาณแปดสิบถึงแปดสิบสองเซนเนี่ยเนาะ อ่าแคร่ที่บ้านผมนี่ส่วนมากผมก็จะใช้ไม้ อ่าขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะบางบางที่ไม่รู้นะ ที่บ้านผมผมจะทำมาแค่ไม้ไผ่สามนิ้วกว่าทั้งนั้นเลยครับเนี่ยสามนิ้วสามนิ้วกว่าทั้งนั้นเลยถ้าว่าถ้ามันตัวบางๆเล็กๆเนี่ยมัน ไม้น้อยๆเนี่ยมันจะไม่จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ คานเนี่ยคานมันก็จะใช้ไม้คานประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเลยอย่างเงี้ยสมมติจะไม่เป็นไม้ประมาณสองนิ้วอะครับผมที่ที่ทำแคร่เนี่ยนะ ก็ทำจากพวกไผ่ลวกอย่างเงี้ยครับผม งานแคร่เอ่อตัวนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณแปดสิบความกว้างแปดสิบเซนยาวสองเมตรอย่างเงี้ย อ่าอาชีพทำแคร่มันก็อยู่ได้นะพี่ๆทุกคนที่ว่าหลายท่านที่ว่าทำทำแคร่ทำอะไรขายอย่างเงี้ยเนาะการทำแคร่นี้ก็ไม่มีอะไรทำแบบง่ายๆถ้าเป็นแคร่แปดสิบนี่เราก็ใส่สกัดแค่ด้านเดียวเนาะอีกด้านหนึ่งก็เราก็จะไม่ไม่ไม่ได้ใส่นั่งแบบนั่งแบบสบายๆอย่างเงี้ย อ่างานแคร่นี่ส่วนมากอ่าไปไปพี่ๆแถวชลบุรีอ่ะที่ว่าจะซื้อไปขายเยอะๆเนาะเอาไปทีละคันหกล้อบ้างสี่ล้อบ้างเนี่ยก็จัดส่งกับพี่ๆไปแต่ว่ายังไม่ได้ประกอบนะ ส่วนมากบางครั้งก็เอาประกอบมามาไว้ที่ที่บ้านพี่ๆบางคนก็มาเอาไปทีละสี่ตัวห้าตัวสิบตัวอย่างเงี้ยงานเอาแกนไนท์มาเอาไปบ้างเช่าไปบ้างแล้วแต่ พี่ๆของแต่ละท่านนะเนาะงานแคร่แต่อย่างนี้ก็เป็นงานที่ว่า อ่าไม่ค่อยมีอะไรมากใครๆก็ทำได้อยู่ที่ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณตัวละสามร้อยอย่างเงี้ยครับผมที่เขาขายกันนะเนาะ ถ้าจะให้แช่น้ำยาด้วยก็เอาไปเอาไว้ในบ้านอะไรได้อย่างแค่ตัวนี้รับน้ำหนักได้ตั้งสี่ร้อยห้าร้อยกิโลได้สบายครับเนี่ย ที่เขานั่งกันนั่งทานข้าวนอนก็ได้นั่งก็ได้ยกย้ายได้หมดนะครับเอาไว้ในบ้านเอาว่าบางท่านก็เอาไปขายของเนี่ยเนาะอ่าเป็นแค่ขายของอะไรได้คือยกเก็บง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ย งานแคร่นี้อ่าเราก็ใช้กันมาตั้งนานแล้วไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นเป็นรูปทรงไหนได้แล้วครับเพราะว่าเป็นงานอมตะไปแล้วเนาะงานแคร่ตัวนี้นะครับทำ ทำตั้งแต่ผมเริ่มทำตั้งแต่รุ่นพ่อผมทำมันก็เหมือนเดิมอะแค่มันไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไปจากแคร่อย่างอื่นก็มันก็ไม่สวยนะแคร่ก็คือแคร่ไม้ไผ่อย่างเงี้ยเนาะ อ่าใครๆก็รู้จักกันหมดอะครับว่าแคร่ไม้ไผ่เตียงไม้ไผ่อย่างเงี้ยเนาะงานพวกนี้มันราคาจะไม่ค่อยสูงมากครับก็ราคาไม่เกินสามร้อยบาทส่วนมากที่ที่ซื้อขายกันทุกวันเนี้ยนะครับงานแคร่เนาะ พี่ๆอยากจะมารับเอาไปเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้เนาะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็พี่ๆเขาก็เอาไปประกอบเองนะผมก็ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้พี่ยิงพื้นยิงอะไรให้หมดแล้วอย่างเงี้ยพี่เขาก็นำไปประกอบใส่ขาเอง ขาเจาะผมจะเจาะไว้ให้ไว้ให้หมดแล้วก็มาร์คให้พี่ๆเนาะเครือข่ายไหนที่จะต้องการจะเอาไปจำหน่ายก็ยินดีนะครับผมจะสั่งทำก็ได้เนาะทีละสิบตัวยี่สิบตัวก็มารับเองที่บ้านนะครับผมราคาก็ได้ราคาถูกหน่อยนะครับผม ราคาปลีกก็อยู่ที่ประมาณตัวละสามร้อยอย่างเงี้ยครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับผมกับแคร่ไม้ไผ่ครับ